สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Locus Locus ครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ กับ Board Game Academy นะครับ ที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นแล้วก็รีวิวกันนะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โดยที่ Locus เนี่ยครับก็จะเป็นเกมแนว Flip and Write นะครับก็คือการเปิดนะครับแล้วก็เขียนนั่นเองหมายความว่าเราก็ต้องมีดินสอมีปากกาเนาะนะครับเพื่อที่จะทำตามทำแต้มบนชีตของเราเนี่ยให้ได้เยอะกว่าเพื่อนๆคนอื่นนะครับ โดยที่เป็นการระบบ draft card แบบ Open Draft ก็คือเปิดตรงกลางแล้วก็ผลัดกันเลือกอะไรเงี้ยเนาะว่าเราจะเอาบล็อกแบบไหนไประบายในชีตของเรานะครับ โดยที่มันก็จะมีวิธีการได้แต้มที่ หลากหลายอ่ามี ห้า ประเภทให้เลือกเนาะเราก็ต้องหาวิธีทำให้แต้มเราเยอะที่สุดครับ ตอนรอบจบรอบที่กำหนดเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะก็คือแบบเข้าใจง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเนาะแล้วก็เล่นได้ถึง ห้า คนเลยนะครับหนึ่งถึงห้า คนนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมเพราะว่า YouTube ตอนนี้โหดมากนะครับ ยอดวิวหายเยอะมากนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยดันอัลกอริทึมให้ผมหน่อยนะครับผมไปดูกันเลย โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็จะมีชีตมาให้ปึงเบอร์เริ่มเลยนะครับมันมีหน้าที่ผม มีเขียนไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหลายอันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้เล่นเสร็จก็จะลบใหม่ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใช้ดินสอ หรือว่าจะ ทิ้งไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าใช้ปากกา เพราะเขาให้มาเยอะมากครับ คือผมว่าเล่นไม่หมดหรอกทั้งชีวิต <laughs> เดี๋ยวมันจะเล่นแบบห้าคนดีทีอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ซึ่งเกมนี้ครับก็จะมีแต้มตามที่เรากากบาทลงไปในช่องต่างๆในนี้นะครับ แล้วก็พอจบรอบที่กำหนดแล้วเนี่ย ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับ โดยที่การที่เราจะกาช่องต่างๆเนี่ยเราต้องหยิบจากการ์ดนะครับ สมมติถ้าหยิบการ์ดใบนี้ไป เราจะต้องกาโซนสีแดงให้ได้ shape ตามนี้นะครับ สามารถ ตะแคงได้หรือ mirror ก็ได้ mirror ก็คือแบบเนี้ยนะครับแล้วซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้การ์ด reference อยู่แล้ว นี่เป็นการ์ด reference ที่จะบอกว่าใน deck เนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ มี shape อะไรบ้าง แล้วก็ถ้า mirror จะเป็นยังไงอ่าสำหรับคนที่แบบว่าตีความ mirror ไม่ออกเนี่ยก็สามารถดูที่การ์ดนี้ได้นะครับอ่าส่วนการ์ดเราจะเลือกยังไงขึ้นอยู่กับจำนวน player ครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเล่น สาม คนใช่ไหมเราจะเปิดการ์ดมาตามจำนวนผู้เล่นเนี่ยบวกหนึ่งนะครับสามคนก็คือเปิดสี่ใบนั่นแหละอ่าเปิดมาปุ๊บ แล้วคนที่เป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ คนที่มีดาวนะครับนี่สมมุติผมได้เป็นผู้เล่นคนแรกผมก็จะเลือกไปใบหนึ่งผมอาจจะเลือกใบนี้นะครับ ก็ให้ระบาย shape ตอนนี้ที่สีเขียวนะครับอ่าแล้วผู้เล่นคนทางซ้ายผมก็จะหยิบไปหยิบไปหยิบไปอ่าหยิบมีแค่สามคนโทษทีนะครับนี่เล่นสามคนส่วนใบสุดท้ายเนี่ยก็จะทิ้งนะครับอ่าและก็วนดาวไปคนทางซ้ายนะครับ คนทางซ้ายเขาก็จะถ้าก็ทำเหมือนเดิมก็คือจั่วมาตามผู้เล่นบวกหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็เลือกก่อนใบหนึ่งแล้วก็เลือกเลือกนะครับใบสุดท้ายทิ้งแล้วก็วนดาวนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่กลับมาหาคนแรกก็คือทุกคนได้เล่นเป็นผู้เล่นคนแรกไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะ ขีดค่ารอบแรกไปนะครับ ให้รู้ว่าเราเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นสามคนเนี่ยเล่นทั้งหมดห้ารอบนะครับ ก็คือทุกคนได้ดาวครบเนี่ยจะนับเป็นรอบหนึ่งนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมมาดูการกดการระบายนิดหนึ่งนะครับ การระบายเนี่ยอย่างแรกคือเราจะต้องเริ่มที่ช่องที่เป็นกรอบหนานะครับ อย่างเช่นถ้าโซนสีฟ้าตรงนี้นะครับมันจะมีช่องกรอบหนาอยู่แค่ตรงพื้นก็คือต้องเริ่มจากนี้ครับแล้วค่อยต่อขึ้นไปนะครับ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยสูงถึงไหนจะได้แต้มตามนั้นเนี่ยสูงนี่ได้สามสิบสองแต้มเลยนะครับ สีเขียวนะครับกรอบอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ต้องค่อยๆโยงจากตรงกลางเนี่ยไปเมื่อกี้ผมหยิบสีเขียว shape นี้ได้มันก็กลางนี้เนาะ โอเคอ่าเนี่ยเห็นไหมเริ่มจากนี้ครับแล้วเราก็กาโยงไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงปลายตรงนี้จะได้แต้มเนี่ยถึงสามปลายก็แปด สาม ยี่สิบสี่แต้มอะไรประมาณนี้สี่ปลายก็คูณไปนะครับสีม่วงนะครับสีม่วงจะมีจุดเริ่มเยอะนะครับเวลาเราเริ่มตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องต่อจากจุดเดิมด้วยนะอ่าไม่ใช่แบบเริ่มตรงนั้นแล้วไปที่ไหนก็ได้ไม่ได้นะครับเกมนี้ต้องต่อจากจุดเดิมด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยผมต่อไว้แล้วเนาะสีม่วงเนี่ยมันจะดูว่าเราเชื่อมจุดเริ่มเนี่ยได้กี่อันเนี่ยผมเชื่อมได้ทั้งหมดห้าอันใช่ไหมห้าอันก็สามสิบแต้มนะครับสีเหลืองอ่าจุดเริ่มจะอยู่ที่พื้นเหมือนสีฟ้าเลยนะครับแต่สีเหลืองไม่ได้นับแค่ความสูงครับมันจะนับแถวที่เต็มสมมติถ้าเราเต็มแถวนี้เลยนะครับก็จะได้สิบสองแต้มนะครับไม่จำเป็นต้องว่าจะต้องค่อยๆไล่จากแถวล่างสุดนะมาเอาแถวบนเลยก็ได้แต่ก็ต้องตามเงื่อนไขเดิมต้องเริ่มจากตรงนี้แล้วก็จะต้องเชื่อมมานะครับไม่ใช่แบบจู่ๆกระโดดมาได้อ่าสีแดงอ่ะจะพิเศษหน่อยสีแดงมันจะไม่มีอ่าช่องทึบเลยนะครับเพราะนั้นเริ่มจากตรงไหนก็ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถเติมจนเต็มได้เลยเนี่ยจะได้สิบหกแต้มสีแดงแต้มเยอะมากครับแต่มันยากที่จะเติมให้เต็มเพราะอะไรเพราะว่าเกมนี้ครับเวลาเห็น shape นี้ใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะระบายแบบว่าแค่บางส่วนได้เช่น shape นี้ผมเอาแค่นี้ก็พอ อ่าอันนี้ไม่เอาเพราะมันเลยออกไปอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับมันต้องทำให้มันพอดีเป๊ะให้ได้ อ่าเพราะนั้นมันเลยบางทีมันไม่เป๊ะมันก็ไม่ได้แต้มทีแต่ว่ามันก็จะมี อะไรนิดหน่อยนะครับให้เล่นเดี๋ยวว่าอีกทีมามาดูกันว่าไอ้นิดหน่อยคืออะไรเนี่ยที่เราการจะมีโบนัสด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราได้โบนัสตรงนี้ใช่ไหมอ่าเรากาโดนตรงนี้ได้สีแดงสองช่องก็จะไปกาสีแดงได้สองช่องที่ติดกันอ่านี่มันอาจจะช่วยไป fill ให้ได้ในจังหวะที่แบบเอ้ยมันมันไม่มี shape ที่เล็กขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะอ่าแล้วก็จะมีโบนัสที่เป็นรูปวงกลมนะครับจะเป็น coin เวลาได้รูปวงกลมให้ระบายตรงนี้นะครับแล้วถึงเวลาเราอยากใช้เราก็ขีดค่าออกอย่างเช่นเนี่ยขีดค่า อ่าขีดค่าหนึ่งวงกลมใช่ไหมจะเปลี่ยนสีได้ก็คือหยิบการ์ดสีแดงมาไปลงสีอื่นแทนอะไรเงี้ยขีดค่าสองวงกลมนะครับเนี่ยก็จะ เอาไปเติมสองจุดได้นะครับสีอะไรก็ได้เลยเติมสองช่องนะครับเติมยังไงก็ได้แต่ก็ต้องติดกับที่ที่เราเคยทำไว้นะ ส่วนนี้ เอาเหรียญใช้สามอันนะครับจะสามารถใช้การ์ดใบที่เหลืออยู่ได้ก็เพราะว่าเกมนี้เวลาจั่วการ์ดมันจะจั่วผู้เล่นบวกหนึ่งอยู่แล้วนะมันก็จะเหลือใบหนึ่งเราก็สามารถหยิบไปนั้นได้นะครับ <coughs> เมื่อจบรอบถึงที่กำหนดก็คือเล่นสามคนเนี่ยก็คือห้ารอบใช่ไหมทุกคนดาวเนี่ยวนห้ารอบ <coughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้แบบจั่วการ์ดห้าใบนะก็คือวนห้ารอบนะครับก็ให้มาดูว่าสีเหลืองได้กี่แต้ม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 นะครับแล้วก็ ตรงไหนที่มีแต้มน้อยที่สุดจะได้คูณสองด้วยนะฮะแล้วก็มารวมแต้มใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับนี่คือ Locus นะครับก็เรียบง่ายมากๆนะครับจำนวนรอบดูตรงนี้ได้ห้าคนสี่คนสามคนสองคนหรือเล่นคนเดียวมันก็จะมีกฎโซโล่อยู่นะครับอ่าแล้วก็นั่นแหละหมดแล้วนะครับเกมนี้เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวที่ผมว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก็ตามนั้นนะครับข้อดีของเกมนี้อย่างที่ต้องชมอย่างแรกนั่นคือเป็นเกม Roll and Write ที่เข้าใจง่ายมากๆใครเล่นก็ได้นะครับเด็กเล่นก็ได้ผู้ใหญ่เล่นก็ได้ก็คือสอนแป๊บเดียวเลยนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบเกมวางแผนที่อยากจะเล่นกับผู้เล่นใหม่อ่ะปกติแล้วเกมวางแผนมักจะไม่ค่อยถูกกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่เพราะว่ากฎของเกมอ่ะมันจะซับซ้อนเนาะมันมักจะซับซ้อนเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่เกมนี้ไม่ครับเกมนี้ก็คืออยู่ในหมวดหมู่นั้นก็คือพกไปง่ายๆเล่นกับใครก็ได้นะครับเล่นได้ถึงห้าคนความจริงมันเล่นมากกว่าห้าคนก็ได้นะก็อาจจะลดจำนวนรอบเอาอะไรเงี้ยเนาะลองไปทำกันดูนะครับชีทให้มาเยอะมากนะแต่ว่า ชีททุกใบเนี่ยเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยหมายความว่ามันไม่มีความต่างไม่มีแบบว่าเฮ้ยมี variant อยู่ด้านหลังหรือว่าชีทแต่ละใบจะมีแบบการได้แต้มที่พลิกแพลงหน่อยไม่มีนะครับผมเพราะว่าอ่าก็คงอยากทำให้ทุกคนมันเท่ากันแล้วก็แข่งกันจริงจังมาแต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า replayability อาจจะต่ำไปหน่อยใครที่เล่นสักสองสามรอบแล้วแบบเริ่ม discover ท่าต่างๆได้แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มเบื่อแล้วก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาเล่นสองคนจนเบื่อแล้วเลยกะว่าเดี๋ยวหาเวลาไปเล่นแบบสักสี่ห้าคนดูมันอาจจะเดือดก็ได้นะเพราะว่ามันแย่งการ์ดกันแล้วก็มี pool การ์ดให้เลือกเยอะในจังหวะที่เราได้ดาวอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะทำให้มันสนุกขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่รู้นะขอละไว้ฐานในฐานที่แบบว่าเล่นสองคนอย่างเดียวอันนี้รีวิวในมุมมองการเล่นสองคนอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่าใน บี จี นะครับหรือแม้แต่ในกล่องเองเนี่ยหลังกล่องเนี่ยก็บอกว่าเกมนี้เล่นสองคนคือดีมากดีที่สุดอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยลองเล่นสองคนดูเฮ้ยมันดีว่ะมันเพลินนะครับใครที่ชอบแนวแบบอ่า Ganz Schön Clever อะไรอย่างงี้เนาะที่มันเคยได้รางวัล Spiel des Jahres เนี่ยเกมนี้บอกเลยว่าไม่แพ้เลยแต่นั้นมันจะเป็นการทอยเต๋าให้มันสุ่มนะครับอันนี้ก็คือมันก็จะเป็นการเปิดการ์ดข้อดีของการเปิดการ์ดคือมันสุ่มเหมือนกันมันสุ่มเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าการสุ่มมันจะมันจะแตกต่างกว่ามันจะไม่ใช่แบบทอยแล้วได้เต๋าเลขหน้าซ้ำหมดเลยแต่อันนี้มันจะแบบการสุ่มมันจะกระจายไงแล้วก็รวมถึงอะไรที่เคยออกไปแล้วมันก็จะไม่ออกอีกจนกว่ากองมันจะหมดอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ทุกอย่างมันออกมาคละคละกันนะฮะเพราะนั้นแต่ละสีอะไรไม่ต้องกลัวแบบว่าสีนี้ออกน้อยไม่มีเพราะมันจะออกมาเสมอกันเสมอนะครับอ่าชอบเรื่องลูกเล่นของการที่แบบว่าไปเอาโบนัสแล้วก็มาทำ action ต่างๆเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ outing อ่ะเราได้แบบว่า เฮ้ยเราได้แบบมี combo โผล่เข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ได้อันนี้พอดีอันนี้ได้อันนี้ต่ออะไรเงี้ยมันก็จะมี จังหวะนั้นให้เรารู้สึก satisfy ในเกมนี้ด้วยนะครับอ่าก็ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียเลยที่ผมรู้สึกว่าทำไมเกมนี้ไม่ทำก็คือดินสอครับเกมนี้ไม่มีดินสอให้ปกติผมยังไม่เคยเจอเกม Roll and Write ที่แบบไม่ให้ดินสอหรือไม่ให้ปากกาไว้บอร์ดมานะคือโอเคมันมี Roll and Write ที่พวกเกมที่ต้องเขียนขีดเขียนเนี่ยมันจะมี อ่าเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือมีใช้วัสดุสองอย่างนะคือกระดาษซึ่งกระดาษเนี่ยมักจะมาพร้อมกับดินสอนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าตัวแบบ cardboard นะครับ cardboard ที่เคลือบมันอ่ะมันก็จะมากับปากกาไว้บอร์ดเพราะว่าเราสามารถเขียนแล้วก็เอาทิชชู่หรือเอาอะไรลบได้นะครับซึ่งเกมเหล่านี้ก็จะให้กระดาษเอ้ยจะให้ปากกาหรือไม่ก็ให้ดินสอมาแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้ให้มาก็แอบงงนะแอบแอบแอบไม่ค่อยเห็นด้วยเกม Roll and Write ที่ไม่ให้ผมรู้สึกว่าผมชอบเกมที่เวลาเปิดปุ๊บมันไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นๆมาเพิ่มอ่ะมันสามารถเปิดแล้วเล่นได้เลยมันสะดวกสบายแล้วก็ต้นทุนไม่น่าจะแพงมากสำหรับผู้ผลิตนะแต่ก็เกมนี้ไม่ได้ให้มาก็อย่าลืมถ้าบอกว่าอยากเล่นเกมนี้ให้เตรียมดินสอปากกาให้พร้อมนะครับตามจำนวนผู้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Locus ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้